สวัสดีตอนแลงๆอยู่จอมเทียนคือเก่าจ้ะพี่น้อง จอมเทียนพัทยาคือเก่าเนาะเขาเจ้าก่อสร้างอยู่ข้างๆโรงแรมจ้ะก็เลยเสียงดังแหน่จักหน่อยจ้ะ พู้นยายโสเหลียวเห็นอัน ก่อนอื่นยายโสก็ขอขอบคุณแฟนคลับพี่น้องเนาะจ้ะเนาะว่า ยายโสหม้องยายเลาะยายโสอยู่นั่นน่ะยายโสอยู่ซอยห้าจ้ะพี่น้องอยู่ซอยห้าเนาะจอมเทียนซอยห้า เพิ่นมีตลาดเด้อว่าซั่นเด้เพิ่นมีตลาดยามมื้อเช้ามื้อแลงว่าซั่นเนี่ย นั่นน่ะเลี้ยวไปก็เห็นเลยพี่น้องน่ะแสงไฟน่ะเห็นบ่จ้ะ มื้อนี้ยายโสว่าสิไปกินข้าวแลงอยู่ตลาดจ้ะ ไปเบิ่งของเพิ่นดูของเพิ่นหน่อยเพิ่นหลายส่ำใดเลี้ยวไปแต่ห้องยายโสแต่ระเบียงนี่ก็ยังเห็นจ้ะนี่ เพิ่นกำลังจัดของเพิ่นกำลังเริ่มขายกันแล้วเนาะ ตลาดแลงจ้ะ เพิ่นว่ายามมื้อเช้าก็มีว่าซั่น แต่ว่ายามมื้อเช้ายายโสก็สิบ่ได้ไปดอกเพราะว่ากินข้าวทางโรงแรมเพิ่นเนาะอยู่โรงแรมเพิ่น ยามมื้อแลงก็สิพาพ่อใหญ่ย่างออกไปกินทางพู้นจ้ะ ไปไปมาไปกินข้าวแลงนำกันจ้ะไปเบิ่งตลาดเพิ่นดู ตลาดร่มโพธิ์ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ อยู่หลังซอยห้านี่ไปเบิ่งนำกันจ้ะนี่เราก็มาฮอดหน้าตลาดแล้วเนาะจ้ะ ถึงหน้าตลาดแล้วนี่ก็คือรถขายผลไม้จ้ะพี่น้อง โอ้คนหลายคึกคักแฮงจ้ะ แต่ว่าพวกยายโสสิข้ามไปทางนั้นเนาะ จะข้ามที่ไฟแดงจ้ะ เดี๋ยวนี้บ้านเราก็เริ่มเริ่มมีอ่า เป็นคือเมืองนอกแล้วพี่น้องเริ่มมีถนนคนเดินคนนั่นแล้วเนาะเดี๋ยวนี้ เริ่มมีหลายๆหม้องหลายๆคนแล้วจ้ะ สะดวกสบายเวลาเราย่างข้ามเนาะ ถนนคนเดินก็ดีอยู่จั่งซี้เราก็บ่ได้ นี่ถนนคนเดินคนย่างอยู่ก็ยังขับผ่าอยู่พี่น้องเอ้ยบ้านเราเนาะ เป็นตาหน่ายแรง คนคนข้ามนี่ต้องระวังเลยขนาดไฟแดงไฟแดงแล้วนี่ยังผ่าเสยเนาะ อ่า เดี๋ยวนี้ยายโสก็ มาถึงตลาดแล้วจ้ะ โอ้ย อาหารการกินพี่น้องเอ้ย จักสิกินอิหยังเนี่ยปิ้งไก่ ปิ้งไก่ตัวละร้อยห้าสิบ คันจะลุนจะลุนอยู่
ไปจะไปไหมเนี่ย
โกซิแต่ละอยู่วันร้านขายตำบักหุ่งพี่น้อง ป๊าดมีฮอดก้อย สั่งก้อยสั่งลาบไปกินนี่เป็นหยัง โอ้ย ข้าวเหนียว
สวัสดีครับอะไรดีครับ
อันนี้มาสั่งไก่ผัดอุโมงค์หิมพานต์เนี่ยพ่อใหญ่อันนี้เป็นอาหารตามสั่งนะจ๊ะ อืม ไก่อบโอ่งพี่น้องเป็นตาแซ่บแรง อ่าขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่ผู้ใดที่แนะนำให้ยายโสมานี่เนาะพี่น้อง ก่อนอื่นยายโสก็ขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะที่แนะนำให้ยายโสมาตลาดนี้เนาะอยู่ใกล้ๆนึงยายโสมาแต่ว่าสองสามมื้อก็ยังบ่รู้อยู่จ้ะ อืม เห็นแล้วยายโสเห็นแล้วยายโสสิไปซื้ออิหยังบาด อันนี้กุ้ง ถาดละสองร้อยพี่น้อง เอากุ้งไปกินบ่
อะไรดีจ๊ะ
เห็นอิหยังก็อยากไปเบิดจ้ะ
ตามสั่งไหมคะ
อ๋อทางนี้ก็มีด้วย
อุ้ยเยอะแยะเลย
อู้ไก่อบโอ่งเยอะมาก เดี๋ยวเดี๋ยวยายโสสิอยากกินอันนี้ไหมพี่น้องอยากกินก้อยไหม อันมีลาบอยู่บ่จ้า เอาเอาลาบจักจานนะจ้า
ลาบสุกลาบดิบลาบเนื้อลาบหมูจ้า
เอาลาบเนื้อดิบจ้า
ผมไหม
กินอยู่นี่ได้จ้า ขมจ้าขม ค่ะ ค่ะ ข้าวเหนียวด้วยค่ะ อันนี้สั่งลาบขมไม่กินพี่น้อง จ้ะ
บาทจ้ะ
จ้ะคือได้หลายใช่ปะเอาสองห่อยันบ่อิ่ม อืม เอาไปกินกับลาบจ้ะ ตำบักหุ่ง
ผัดไทยโต๊ะสอง
เห็นนี่ยังก็อยากเบิดพี่น้อง
No, I'm okay. I already have.
เป็นแนวเป็นตาแซ่บ หมอเขาเจ้าพุ่นน่ะปลาแดกตอนปลาแดกโต ซื้อผักไปกินกับลาบเนี่ยแม่ยายโสซื้อผักไปกินกับลาบนี่ นี่ อาหารอีสานจ้ะพี่น้อง อันนี้หล่นนะนี่ จ้า ผักนี่จ้า กินกับลาบเนาะพี่น้องเนาะ
เลือกใส่ถาดเลยจ้า เนี่ยค่ะตัวนี้
เอาเคียนี่ไปยัง กัดกลมๆเนาะ ลาบกับขมไปแห้งแล้วเอา ซ้ำนี่จ้า
แค่นี้นะคะ
ค่ะ
เอาอะไรเพิ่มไหมคะ
ไม่ได้เอาเพิ่มค่ะ
สี่สิบบาทจ้ะ
จ้ามันไว้แล้วพี่น้องไปสั่งก้อยมันไว้แล้ว พี่น้องเอาทองใส่ใส่พี่น้องว่า เป็นแต่นายเนาะ โอ้ยแนวกินพี่น้องเลย ไปบักทุเรียนเลยจ้ะทุเรียน ของหวาน
สวัสดีค่ะ
มือหลังมือหลังเนาะ
ยิ่งหน่อย
ข้างหน้านี่เพิ่นจะสิสิมีฝรั่งมานั่งกินเต็มเลยเด้พี่น้อง คนน่ะ ว่าซะหรอ ฮะ
Man over där i en blå hat one någon line på
อ๋อหนึ่งร้อย
Mm.
อันล่ะ อ๋อ jag får betala nu då มากินข้าวกับก้อยขมน้ำกันจ้ะ ซื้อข้าวมาสองห่อ บริเวณ ตลาดร่มโพธิ์เนาะจ้ะพี่น้องโอ้ยบรรยากาศดีคัก ฝรั่งก็เจ้าก็แหนกุ้งแหนหยังอยู่พุ่นเนาะ ปลาที่โทบักโม่บักแตง อลังการอีหลีขายดีขายดีคักดีเนี่ยจ้ะ ขายดีแฮง เดี๋ยวจะสิคุย แซ่บแฮงเลยพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อผู้ใดบ่กินก้อยกินนั่นก็ได้จ้ะแซ่บแฮง อืม มาคุยลาบอยู่กลางเมี่ยงฝรั่งพี่น้องเอ้ย ก้อย เอาสองห้อย มันน่ากาศ ผักเพิ่นแต้มลาบย่านบ่อั่น ย่านบ่พอซื้อมากินอีก กินใส่ถุงยางสิล่ะพี่น้อง จ้าตอนนี้ก็กินอิ่มแล้วนะจ้ะพี่น้องจ้า กินอิ่มแล้วนะจ๊ะแล้วก็ จะแม่นเพิ่นเฮ็ดดีซะพี่น้องจ้า จ้ะคนสั่งกินสั่งกินแล้วก็มากินอยู่ ข้างๆจ้ะพี่น้องจ้า สั่งอาหารอยู่แถวนี้แล้วก็มากินอยู่ข้างๆเนาะ
พี่
โอ้ยซุปหน่อไม้หมกหน่อไม้พี่น้อง
พี่ไก่กับตำป่าเนาะ รอแป๊บนึงนะครับพี่ ข้าวเหนียวห่อหนึ่งจ่ายไปแล้ว
คลิปนี้ยายโสก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะจ๊ะเนาะขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบเลยจ้ะเด้อขอบคุณผู้ที่กดติดตามยายโสทั้งใหม่และเก่าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า